ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมซานเอนะครับแล้วก็กลับมาในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดู 5 อันดับปืนนะครับผมที่เรียงตามความนิยมในการไต่แรงค์นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันนะผมว่าจะมีปืนอะไรกันบ้างครับก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมได้มีกิจกรรมมาใหม่นั่นเองครับเป็นกิจกรรม login สุขคูณ2นั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมที่บอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็คือจะมีอยู่ทั้งหมด บนล่างเหมือนเดิมนะครับผมนี่ก็คือข้างบนเนี่ยคือสำหรับสายฟรีนะครับผมก็คือไม่เติมเงินก็สามารถได้ข้างบนได้นะครับผมก็ของรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นตัวของกระเป๋าตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างสวยงามใช้ได้เลยนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับผมเราเติมเพียง 1 CP เท่านั้นนะครับผมเราก็จะได้ข้างล่างมาเลยนะครับผมก็ข้างล่างเนี่ยก็จะมีเป็นพวกกล่องนะครับผมเป็นกล่องของตัวละครตัวนี้นะครับผม บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับแล้วก็จะมีพวก ICR1 นะครับผมแล้วก็ MSMC นะครับ แล้วก็จะได้บัตรม่วงมาทั้งหมด 20 ใบด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวของกล่องตัวละครวูดตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับ แล้วก็จะมีตุ๊ติ้งนะครับผมโอ้โหตุ้งติ้งโคตรเท่เท่จัดทุกคนแล้วจะมีเป็นตัวของกล่องนี้แล้วนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นตัวของระเบิดทิปไม้ที่โคตรจะสวยเลยนะครับผม บอกเลยสวยจัดเลยนะครับใครอยากได้ของสวยๆอย่างนี้เพียง1 CP เท่านั้นนะครับผมก็รับอันข้างบนไปก่อนเลยนะครับผมนี่ ก็เพียง1 CP เท่านั้นก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมส่วนใครที่อยากเติมเกมคมๆโบนัสเยอะๆนะครับผมก็สามารถไปเติมกันได้ที่เว็บเติมเกม .com ของ Garena เองครับบอกเลยว่าปลอดภัย 100% นะครับผมโบนัสเยอะมากๆเลยนะครับใครอยากเติมไปเติมกันได้ที่เว็บเติมเกม .com ของ Garena เองครับก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by TONZA CH นะครับผม รับทั้งปั๊มเวลปืน ปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ TONZA CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูที่อันดับที่ 5 เลยนะครับผมอันดับที่ 5 เนี่ยผมให้เป็นตัวของปืน M13 นะครับผมเป็นปืนที่บอกเลยว่าเล่นง่าย สายสมดุลนะครับผมทั้งเล่นง่ายแล้วก็อัตราลั่นไวนะครับผมแล้วก็เรื่องต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะคือมันเหมือนเป็นปืน SMG ที่สมดุลดีมากนะครับผมขนาดมันเป็น AR เนี่ยคือมันลั่นไวมากคือเคลื่อนที่ไวมากด้วยนะครับผม แล้วก็มือใหม่เนี่ยเล่นง่ายมากมือเก่าเล่นได้ดีมากด้วยนะครับผม มาดูเรื่องของแต่งปืนเลยนะครับผมอันแรกใช้เป็นตัว RTC ตัวนี้นะครับผมจะเก็บเสียงแล้วก็ทำให้เราซูมไวขึ้นนะครับ ชิ้นต่อไปนะผมคือตัวไม้ติดพานท้ายนั่นเองนะครับผมตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ไวขึ้นนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ขนาดเล็กเนี่ยไวขึ้นนะครับ ชิ้นต่อไปนะผมคือตัวเลเซอร์นะครับผมใช้เป็นตัว OWC Laser Reticle นั่นเองนะครับ ชิ้นต่อไปนะผมคือตัว magazine นะครับผม magazine ตัวนี้จะเพิ่มกระสุนให้เรา30 นัดนะครับผมเป็นตัว Extended Mag B นั่นเองนะครับ และชิ้นสุดท้ายนะผมเป็นตัว grip เพิ่มความแม่นยำเองนะครับผมตัวนี้เลยนะครับบอกเลยว่าปืนมันเป็นปืนสายสมดุลมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นปืนที่เห็นไหมทุกคนระยะยิงค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ damage มันจะเบาเป็นนิดนึงนะครับผมแต่บอกเลยว่า damage drop ในระยะกลางค่อนข้างน้อยนะครับผมระยะไกลค่อนข้างน้อยแล้วเป็นปืนที่นิ่งด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูอันดับต่อไปกันเลยนะครับผม มาที่อันดับที่4นะครับผมอันดับที่4ผมให้เป็นตัวของปืน AK117 เองนะครับผมเป็นปืนที่บอกเลยว่าถูก buff มาใน patch นี้แล้วเล่นค่อนข้างดีมากเลยนะผมสำหรับตัวของปืน AK117 คือปืนมันเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ถูก buff มาเรื่องหลายๆอย่างนะคนคือมันค่อนข้างดีขึ้นนะครับผมแล้วก็มีคนเอามาหยิบเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูของแต่งปืนกันเลยนะครับอันแรกนะผมใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับชิ้นต่อไปนะครับผมคือตัว ลำกล้องปืนนะผม MIP Extended Light Barrel นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยแม่นยำขึ้นมาเล็งยิงนะครับผมแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนนะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับคือตัวไม่ติดพานท้ายนั่นเองนะครับตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ไวขึ้นนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ขนาดเล็กเนี่ยไวขึ้นนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับผมคือตัว OWC Laser Tactical นั่นเองนะครับจะทำให้เราเล็งไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ ชิ้นต่อไปชิ้นท้ายนะผมใช้เป็นตัว magazine 48 Round Extended Mag นะครับผมแนะนำตัวนี้นะเพราะว่าในการ reload เนี่ยความเร็ว reload เนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะผมเลยแนะนำเป็นตัว 48 ดีกว่านะครับผมจะได้แม็กเยอะกว่าด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นปืนที่ ถูก buff มาแล้วโคตรดีนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกระบอกต่อไปกันเลยนะครับผม อันดับต่อไปนะครับผมจะให้เป็นตัวของปืน KRM 262A นะครับผมเป็นปืนที่ก็ มีคนเล่นค่อนข้างเยอะใน ซีซั่นนี้นะผมเพราะว่าในด่านใกล้ๆเนี่ยมันจะเจอส่วนมากในด่านระยะใกล้นะครับผมแล้วก็เป็นปืนที่ถูก buff มาในเรื่องความเร็วเคลื่อนที่เป็นปืนที่ดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้คือเรื่องของตัว perk นะครับผมที่ perk แดงเนี่ยจะ ฮิตเป็นตัวของ perk lightweight หรือเป็นตัว perk โยกนะครับผมเลยทำให้ลูกซองเนี่ยมันมีจุดเด่นขึ้นมาเยอะกว่าเดิมอีกนะครับผมบอกเลยว่าในด่านระยะใกล้เนี่ยคือวิ่งกันเป็นมดเลยนะครับผมโอ้โหหาตัวไม่ทันเลยนะครับแต่ว่าในด่านระยะกลางเนี่ยคือกลางหรือไกลเนี่ยไม่แนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่าด่านมันไกลเกินไปนะครับผมแต่ว่าในระยะกลางเนี่ยก็สามารถสังหารศัตรูได้นะครับผมแต่ว่าต้องใช้ฝีมือนะครับก็คือปืนกระบอกนี้มันมี เขาเรียกยังไงทุกคนเหมือน challenge ของมันด้วยนะครับผมเราต้องมีฝีมือในการเล่นมันด้วยนะผมไม่ใช่แบบเอาปืนมาสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็ยิงได้เลยนะครับผมต้องมีฝีมือด้วยนะครับเหมือนเป็น challenge ของมันเลยนะครับผม ก็มาดูเรื่องของแต่งปืนเลยนะครับอันแรกใช้เป็นตัว Marauder Suppressor นะครับผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงและไม่เล็งยิงนะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับผมคือตัว RTC Right Extended Barrel นี่เองนะครับจะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงให้เรานะครับแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับชิ้นต่อไปคือตัวไม่ติดพานท้ายนั่นเองนะครับผมจะทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขณะเล็งเนี่ยไวขึ้นนะครับผมชิ้นต่อไปคือตัว Perk Speed Up Kill นั่นเองนะครับจะทำให้เรา เวลาเรายิงศัตรูตายเนี่ยทุกคนหรือสังหารศัตรูได้ปุ๊บก็คือเราเนี่ยจะวิ่งไวขึ้นชั่วขณะนะผมแค่ชั่วขณะเท่านั้นครับแต่ว่าชั่วขณะเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถไหลต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะครับหรือใครไม่อยากใส่ perk ก็ใส่เป็นตัว grip ตัวนี้ได้นะครับผมเป็นตัว Stepper Grip นั่นเองนะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับจะลด delay เมื่อวิ่งยิงให้เรานะครับผมแล้วก็ทำให้เราซูมไวขึ้นนะครับและชิ้นสุดท้ายนะผมแนะนำเป็นตัว MIP Laser 5 MW นั่นเองนะครับจะเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงให้เรานะครับผมแล้วก็ลด delay เมื่อวิ่งยิงเหมือนกันนะผมบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูอันดับต่อไปกันเลยนะครับผม มาทุกคนก็มาดูที่อันดับที่2นะผมอันดับที่2ผมให้เป็นตัวของปืน Mac 10 นั่นเองนะครับผมเป็นปืนที่บอกเลยว่า เป็นปืน สาย ATK ที่วิ่งยิงดีที่สุดเลยนะครับผมก็คือเป็นปืนที่สามารถเก็บคนได้รัวๆเลยนะครับผมในระยะใกล้นะครับผมอัตราลั่นก็ไวที่สุดในเกมนะครับผม บอกเลยเป็นปืนที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวของปืน Mac 10 นะครับผม มาดูของแต่งปืนกันเลยนะครับ อันแรกใช้เป็นตัวปากกระบอกปืนเก็บเสียงนะครับผมก็จะทำให้เราเก็บเสียงแล้วก็ลดแรงดีดแนวตั้งนะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับ ใช้เป็นตัว 5.3 ตัวนี้นะผมเป็นลำกล้องปืนนะผมจะเพิ่มความไวกระสุนให้เรานั่นเองนะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับคือตัวพานท้ายนะผมเป็นพานท้าย SAS Combat Storm A นะครับผมตัวนี้จะลด delay เมื่อวิ่งยิงให้เรานะครับผมแล้วก็จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งให้เราด้วยนะครับ ชิ้นต่อไปนะผมคือตัวใต้คลิปกิฟใต้ลำกล้องนั่นเองนะครับผมในก็จะทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ไวขึ้นนะครับผมแล้วก็เคลื่อนที่ขณะเล็งเนี่ยไวขึ้นนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับผมเป็นตัวของ magazine นะครับผมก็ใช้เป็นตัว magazine 53 ตัวนี้นะครับผมก็จะเพิ่มกระสุนมาให้เรา 23 นั้นเองครับก็คือแนะนำตัวนี้มากๆ เพราะว่าถ้าเราจะใช้ตัวแบบ43 Extended Mag อะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่าใช้ตัวที่มันเป็นไม่ใช่ fast reload อะทุกคนคือ ไม่แนะนำนะเพราะว่าความเร็ว reload แทบไม่แตกต่างเลยนะครับผมคือแตกต่างกันน้อยมากเลยนะครับผมก็แนะนำ53 ดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอันดับหนึ่งกันเลยนะครับผม อันดับที่1นะครับผมให้เป็นตัวของปืน CBR Phone A นะครับผมเป็นปืน SMG ยอดฮิตที่สามารถยิงได้ทุกระยะนะครับผมไม่ว่าจะใกล้กลางไกลคือระยะไกล damage drop น้อยมากเลยนะครับผมเป็นปืนที่เล่นง่ายด้วยนะครับผมโอ้โหสุดๆอ่ะทุกคนปืนกระบอกนี้นะครับผม มาดูของแต่งปืนกันดีกว่านะครับผม อันแรกนะครับใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับผมคือตัวลำกล้องปืน OWC Marksman นั่นเองนะครับผมจะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงให้เราแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับผมลดแรงดีดแนวนอนและแนวตั้งนะครับ ชิ้นต่อไปคือตัว YKM Light Stock นะครับผมตัวนี้จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งให้นะครับผมแล้วก็ลด delay เมื่อวิ่งยิงนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับผมคือตัว OWC Laser Tactical A นะครับตัวนี้จะทำให้เราเล็งไวขึ้น แล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ และชิ้นท้ายคือ grip หลังนะครับผมเป็น grip ที่ลดแรงดีดแนวตั้งเองนะครับคลิปขาวตัวนี้นะครับผม ก็บอกเลยว่าปืนกระบอกนี้มันสุดในรุ่นอยู่แล้วนะครับผมยอดนิยมจัดๆนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ 5 อันดับปืนนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับ ก็ทั้ง 5 กระบอกเนี่ยเป็นปืนที่ผมเจอใน rank จริงๆนะครับผมเป็นปืนที่ยอดนิยมภายใน rank นะครับผม บอกเลยว่าแต่ละกระบอกโคตรนิยมเลยนะทุกคนลองเอาไปเล่นดูได้นะครับผมภายใน rank นะครับบอกเลยว่า แต่ละกระบอกเล่นง่ายเล่นดีทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากให้ผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล